ครับสวัสดีครับอยู่กับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
เพื่อนเล่นนะ
อ้าวทำไมพูดงั้นน่ะ
โอ้
ถ้าไม่ใช่เพื่อนเขาจะกล้าพูดเหรอ
เฮ้ยจารุงรับงานเลย
รับงาน
ให้ชายกับอยู่ล่าง
เอากี่
เอาสโลปพี่ล่ะเอาไง
เอาก็
โอ้เขาจะขี่หลังเสือ
เขาจะอยู่ข้างบน
โอ้
ให้รถวิ่งข้างล่าง
ย
เนี่ยประหยัดน้ำมัน สระใหญ่อย่างเงี้ยมา ขุด ยกสูงทำไม อะไร ยกมือให้เขาพอทำไม ยกมือให้เขาพอทำไม
อะไรกินวันละสองคน
ก็แกอะไรซื้อแต่น้ำแข็งไม่ยอมซื้อน้ำมา
คุย
โอ้เทปุ๊บก็มันก็น้ำเยอะแยะ
นี่ไง นี่
น้ำสระเยอะแยะนะ
ไงนี่
คันนี้แคท
เฮ้ยเป่ากรองเลยดิ
ฮะ
อย่าลืมไปเป่ากรองด้วย
เอาปากเป่า
3 วันแล้วไม่เป่ากรองพนักงานเล่นเลยใช่ไหม
ใช่ไหม โอ้
นะ3 วันน่ะดูแล
เด็ก ก็มันเด็กเลี้ยงปลา เอามันมาขับในโคกค่อยๆบอกมัน ไอ้ต้องตั้งใหม่มันลงเร็ว มันลงเร็วแต่มันขึ้นช้าแต่ขึ้นช้าถูกแล้ว
ให้เด็กเลี้ยงปลามาขับไมโครไม่ใช่ที่ไหน
เพราะมันงี้
ไปเดี๋ยวไปเลี้ยงปลา
ฮะ อันนี้เป็นโครงการใหญ่ครับของ เสี่ยชาตินะครับ ชาติเจริญทรัพย์นะครับ โครงการ ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ บอกว่าเลี้ยงปลาดุกอุยว่างั้นนะ เลี้ยงปลาดุกจับแต่ละทีก็เป็นตัน กิโลละ40 กว่าบาทโอ้แจ๋วสวยงามเลย นี่ มาดูได้นะครับโซนอำเภอบ้านกรวด แคทของ เสี่ยชาติเจริญทรัพย์นะครับ แคท 120E
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
ขึ้นไหวไหม
ไอผมเข้าใจอยู่ไม่ค่อยได้ขับนานก็ มันเนี่ย <laughs>
ปืนรับจ้างครับ
เอ๊ะมันเป็นกับรถหรือเป็นกับคนขับนะใช่ไหม <laughs> ไม่เกี่ยวกับรถนี่แต่รถเขาขับดีนะ
เป็นกับคน ไม่เกี่ยวกับรถเลย ดีดีดี
400,000ขายได้นะสบายๆอ่ะ
คนไม่ได้จับเป็นหู
เห็นไหม
ตั้งแต่อยู่กับป๋าตุงมาก็ไม่ค่อยได้ขับเลย
ไม่ค่อยได้ขับเนาะ
หางานอย่างเดียว
ไม่ใช่ดอกขับแต่รุ่นใหม่พอมาขับอันนี้ปุ๊บก็ทำคุยไปงั้นแหละ ยอมรับความจริงซะโดยดี คนเรา
หาแต่งานไม่ค่อยได้ขับ ขึ้นไหวไหมนี่ไหวไหม
ไหนไหว โอ้มีแต่เครื่อง200กว่าแรงเนาะ
แล้วทำไมมันเป็นหลุมเป็นบ่อเงี้ย
ก่อนนี้แหละผมจึงถามว่ามันอยู่กับรถหรืออยู่กับคนครับว่า มันโกยให้เสมอไม่ได้ป่ะเฮ้ยอย่า มันอันตราย ไปกองเอาไว้
เก็บเอาไปขวดก็เอาไปขายกับบอกว่า
เฮ้ยไม่ใช่เอาไว้กับโคนต้นไม้มันเวลารถมันเหยียบแตกมามัน
สายตาไม่ดีเดี๋ยวพอเราขับปุ๊บ เราลงมาดูปุ๊บเรารู้ว่าตรงไหนต้องแก้ไขปุ๊บเราก็
ใช่ไหม
เพราะว่ามันหมดสภาพแล้ว
เออดูกระจกวะถ้าเช็ดกระจกกันนี่มันก็มองเห็นหรอวะ
ไม่คนน่ะหมดสภาพแล้ว
<laughs>
เอ้า
ก็พาจะเป็น
โอ้ปาชาติตัวนี้
เฮ้ย
สวัสดีครับ โอ้ปาชาติ
ใช่ไหม
ไปไงมาไงเล่นอะไรบ้างเนี่ย
โอ้คนดังดินี่
โอ้
ฮะ
โอ้คนดังนี่
ดีใจครับดีใจ
เอ้ย
คนดังนี่
นี่ชายบ้านไร่เหรอ
บ้านนาบ้านนาบ้านนา
โอ้ บ้านสวนชายบ้านสวน
โอ้ บ้านนาบ้านนา
เฮ้ย
ไม่
ชายเมืองสง
ไม่ใช่
ชายสุพรรณ
ไม่ใช่
ชาย บ้านนา
ถูกแล้ว <laughs> โอ้ยมาเจอคนดัง
แล้วพี่มิมเนาะโอ้ไม่มัน พี่จะทำสองบอ
ครับ ฮะ
ทำสองบอพ่อ
เก็บเปลี่ยนใจอีกแล้วจะทำสองบอยแล้ว
ทำแค่สองบอใช่ไหมนี่
ป๋าทำสองบอ
ถ้าทำให้ตรงกันเลยเนาะ
เพราะว่ามันเดี๋ยวไงดึงระเบิดทันแท้นั่นออกเลย
โครงการใหญ่เลยนี่
อ๋อ
เบอร์กลางออก
ฮะ
ใช่อันนี้
นะ
ดึงให้ตรงเลยเนาะให้สวยเนาะ
ทำดีอันนี้กว้างหน่อย
อันนี้โครงการใหญ่เลยใช่ไหม
อ่ะ
ได้
หมื่นกว่าล้าน
โครงการหมื่นกว่าล้านเลย
ทำให้
พันล้านพันล้าน
ไออะไรนะ fishing ไหมหรือว่า
ทำหน้ากว้างให้เท่ากัน
catfish
catfish
catfish เป็นหนวดไง
catfish ไอหนวดปลาเนี่ยงั้นนะ
ปะ catfish ก็ปลาดุกไง
เออปลาดุกอะไรปลาดุกอุยด้วยไหม
ปลาดุกตกใจ
<laughs>
ปลาดุกอุ้ย
แล้วพอไอ้
โอ้
นี่ปะเนะ
วางแผนสองคนเลยสองบอนะ
อันนี้ก็ทะแยงไปทางนี้
เออ
รู้เรื่องไหม
อ่ะ
สองบอ
แล้วก็
นี่จะทำให้เท่ากันไหมไปเอา ตลับเมตรมาดึงไหม
มาดูโครงการใหญ่ครับ
สองโบ
โครงการของปาชาติครับเลี้ยงปลาดุกอุยนะครับ
มันสวย อันนี้มันบานหัวด้วยนี่
ตามกันเทเก่าอ่ะ
ปลาดุกอุย
ตามกระเทยเก่าบานหัวนี่
โอ้นี่เหรอ เอาแล้ว
เราไปขยายทางนี้พี่
เดี๋ยวเรามาดูรถกันต่อครับ
ขยายฝั่งนู้นเอาไง บางนี้เอาแค่นี้3 เมตร โอ้23 เมตรไอ้เหี้ยฝั่งนู้นเราก็ไปดึง23 เมตร
โอ้ ดูเหมือนจะลึกมากเลยเนาะ
เพราะตรงเนี้ยมันวัดมันได้
ไหน
โบไหม
ยังครับยังไม่ลึกครับ
ยังไม่ถึงนรกใช่ไหม
อันนี้ ยัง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 
ยังไม่ถึงนรกเลย
ยัง
เจอเลยเจอเลย
ก็โดยไอ้
ราชาติไปเอาตลับเมตรมาดึงมั้ย
ไปอยู่ในรถดีกว่า
เอาให้มันเท่ากันมั้ย
โอ้ย
รู้สึกว่า สโลปไปไหมปิม สะ
นะ
มันลึกไปนู่นหน่อย
ลึกไปนู่นเนาะ
ครับ
ก็ให้น้ำไหลออกฝั่งนู้นไง
ตั้งสูบตรงไหนตั้งสูบตรงไหนเราก็
แล้วให้น้ำระบายไป
ก็ฝั่งนี้ดึงปลาไง
ดึงปลามานี่
นั่นแหละ
ไปดูงานมันหนึ่ง นี่ว่า
เดี๋ยวป๋าไปกับอันนี้เลย ไปไกลหน่อยปุ๊บป๋าลง
ไปคุยแล้วกัน
ลงเลยคุยแล้วก็ขึ้นรถดำไม่ต้องประหยัดน้ำมัน
เบอร์
ไม่มีเบอร์นั่งคุยอยู่บ้านเขาเลยคุยอยู่บ้าน
อ่ะมีงานเทอีกนะ
เทหมื่นกว่าเที่ยวเนี่ย
โอ้
เหมือนกับเที่ยวกันหมดนี่แหละโคกนี่เลย
ว่าจะเอารถมาวิ่งด้วยไม่มาดอกงานมันเยอะเกิน
ทำไงเยอะเกินไม่กล้าวิ่งใช่ไหม
<laughs> งานเยอะเกินไม่กล้าวิ่งดอก โอ้
วางแผนสองคนเลย
ไปเอาตลับเมตรนะ
ใช่
โครงการหมื่นล้าน
ไปหยิบเอาหน่อยดิหยิบตรงนั้นแหละ
จัง
เอ้ยใช้เท่าแก่ได้ยังไงนะเดินไปเอาเอง
ไปจ่าลงไปหยิบ
เออ
ไปหยิบตลับเมตรนั่นแหละ
รง แน่ดูเรียกไปดูทำเป็นมา
ครับผม
เดินไปเอาเองเนี่ยไปใช้เท่าแก่ได้ไง เออ
ได้แวะไปดูปลาป่ะ
<laughs> ดูมอง ดูมันมองแบบเครื่อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่นกมากินปลาหมดแล้ววะเนี่ย
<laughs> เออ
เฮ้ยไปใส่มองไหม
ใส่อะไรเดี๋ยวค่อยไปใช้ โอ้คนเพิ่งได้พักเอง
โอ้ดูมันทำเครื่อง
โอ้นี่ เดี๋ยวไก่มา5 โมงเย็นนี่
ไก่อะไรอีกจะเลี้ยงไก่อีก
ไออาหารปลาไง มาตันหนึ่ง
อ๋ออาหารปลา
นิ่มจัดการเลยดูยังไงอันนี้จะไปวิ่งข้างล่างเหรอ
เดี๋ยว มันขุดตรงนี้มันประหยัดน้ำมันกว่า มันวิ่งมันหมุนอ้อมตัว เสียเวลาแล้วก็เสียน้ำมัน
เออเอา
ดินเหลือเยอะไหมเนี่ย
นี่
ก็พอได้อยู่ครับ400-500 เที่ยว
อันนี้ระดับครับปรมาจารย์แล้ว
เดี๋ยวต้องเอารถไถมาดันไหมเนี่ย ข้างล่างอ่ะ
ต้องดัน
ฮะ
ต้องดันไม่งั้นลากปลายาก
ลำบากนะ ดู ทางก็ โอ้โหอยู่นี่
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับกับโครงการใหญ่ของชาติเจริญทรัพย์ครับ